เอาลูกเดียวสิเอาลูกสองลูกเลยเหรอโอ้โห เป็นไงหวานป่ะ คงจะอร่อยน่าดู เอาเลือกอีกเลือกอีกเอา เอา สุดท้ายกินกล้วยอีก จ๋อเอ้ย ไหนว่าอิ่มวะ ไหนแม็กบอกว่าอิ่มแล้ว ยังกินทุกอย่างเลยนะเนี่ย โอ้ อะไรหรอ มดเหรอ ตอนนี้มันมดไงอ๋อเนี่ยจ๋อกินอันนี้ทิ้งไว้อะมดก็ขึ้นมาเลยลูก มดกัดป่ะ มดกัดไหม แซ่บแซ่บแซ่บลูกแซ่บแซ่บ เอากินไปกินไป แซ่บแซ่บ จ๋อจ๋อ ตายแล้ว อิ่มแล้วเว้ย อันนี้อิ่มของแท้อิ่มของแท้